สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวง วันนี้ลงคลิปไปก่อนนะคะ เพื่อช่วงบ่ายๆ เย็นๆ อาจจะไปทำธุระที่อื่นแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็นำธนบัตรเก่าๆ กำลังจะเก็บเข้าคลังแล้วนะคะ ก็มาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกครั้งนะคะ ก็ให้ติดตามรับชมให้จนจบนะคะ เพราะว่าจะนำที่เก่าๆ จริงๆ นะคะ มาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่หมายถึงว่าริมอะไรขาดกะรุงกะริงหมดแล้วนะคะ เก่าแล้วจริงๆ เอามาติดมาแต่ง ขาดจนไม่รู้ซ่อมพรือเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าไปแลกที่ธนาคารชาติ ธนาคารที่เขารับแลกนะคะ เพราะว่ายังเป็นใบอยู่เลย ไม่ได้ขาดออกเป็นชิ้นส่วนทีนะคะ เก็บไว้นะคะ ไม่ใช่เสียหายเลย เราเก็บไว้สักทีหนึ่ง แต่ว่าเอามาเผลอๆ ก็ไปจ่าย พอไปจ่ายถึงดูไม่ดีนะคะ คนที่เขาขายของอยู่ พอเราไปซื้อกับเบี้ยพันนี้ เขาก็แลหน้าก่อนอันดับแรก พอแลหน้าเสร็จเขาก็พูดกลับมาว่า เอาใบอื่นได้ไหมคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องแหลงพันนั้น แล้วถึงเราเอาไปซื้อทำไร แต่ว่าบางใบมันก็ยังใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ บางใบก็ยังมีสภาพดีอยู่เลย แต่แหว่งแล้วนะคะ ก็ไม่รู้นำไปใช้พรือแล้วกันนั่น เราดูด้านหน้าแล้วก็เป็นรูกะรุงกะริงแล้ว เราก็มาดูด้านหลังแล้วก็ขาดเหมือนเดิม เราก็ไม่รู้เอาไปใช้พรือ ถ้าว่าท่านไปจ่ายก็ไม่ใช่ผิดอะไรนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนที่เขาขายของเขาจะซื้อมา <laughs> กันมีลักษณะ มันมีลักษณะแบบว่าตำหนินะคะ ถ้าเป็นคนก็ไม่รู้ว่าแหว่งตรงไหนแล้ว หมูกแหว่งปากแหว่งนะคะ แต่นี่เป็นธนบัตรก็ยังมีค่าอยู่ดีนะคะ ใบนี้มีรอยขีดที่ตรงนู้นด้วยนะคะ ที่ภาพข้างหลัง ลายน้ำ มีคนขีดเลยนะคะ เอาดูต่อไปนะคะ ไม่ใช่ดูนาน ดีข้างหลังกะรุงกะริงนะคะ พอขุนรามคำแหงมหาราชจะเอาไปทิ้งก็ไม่ใช่ทิ้งได้ รวบรวมนะคะ ให้ได้สักมัด เอาไปแลกธนาคารเลยว่าเขาให้แลกไหม ธนาคารแห่งชาติ นี่ใบนี้ก็แหว่ง แปลกนะคะ ไม่ทราบว่าเกิดจากน้ำมือของที่เขาใช้ไปใช้มาในท้องตลาด ก็ทำให้แหว่ง ไม่ใช่เพราะการผลิต การผลิตไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าผลิตพรือแหว่งแบบนี้ แหว่งชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดจากการผลิตก็ได้เบี้ยนะคะ แน่นอนแล้ว แต่นี่แหว่งแบบนี้มันยับอีไม่ได้เบี้ย ยกเว้นเราไปแลกอย่างเดียวนะ ทรงเห็นด้านโน้นชัดแล้ว นี่ในรัชกาลที่ 10 นะคะ ยังแหว่งขนาดนี้ แต่ว่าพ่อหลวงในรัชกาลที่ 9 ไม่ทราบว่าใช้จ่ายกันพรือแล้ว เพราะจะเก่าแล้ว พูดเฉพาะเบี้ยที่ขาดนะคะ ไม่ได้พูดใบใหม่ๆ ใบใหม่ๆ มีเยอะนะคะ นะคะ ช่องนี้ก็พยายามเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ทุกท่านได้รับชม อะไรที่นำมาให้รับชมได้ก็นำมานะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าหาไปลงคลิปไปไม่ได้มีธนบัตรมากมาย ใบนี้นึกว่าดี ตกลงขาด ขาดมากหลายเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการได้สะสม ได้รับชม ช่องนี้ยังไม่ซื้อทีนะคะ ไม่ต้องเข้ามาถามนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์แบบอื่นพูดคุยกันได้ แบบพี่แบบน้อง แต่ว่ายังไม่ซื้อ เพราะว่าไม่มีเบี้ยทีนะคะ ถ้าวันไหนมีเงินแสนขึ้นมา ก็อาจจะซื้อก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้แสนอะไรนะคะ พันหนึ่งก็หายาก คนเรา <laughs> ก็เก็บเบี้ยเก่าๆ อยู่ วันนี้มีเบี้ยแสนพรือนะคะ ใบใหม่เก็บไว้ในเป๋าเบี้ยแล้ว แต่ว่าก็ใบเก่าๆ ก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลก ถ้าเอาใบใหม่มาให้ชมก็ไม่รู้เอามาให้ชมไซ ในเมื่อท่านก็มีใบใหม่อยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนช่องนี้ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้นะคะ เป็นกำลังใจสูงสุด บางคลิปก็ไม่มีใครคอมเมนต์เลย แสดงว่าช่องนี้ <laughs> ไม่มีความน่ารับชมเลยนะคะ ถ้าว่ามีความน่ารับชมอยู่มั่งก็คงมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บางทีก็เดียวดายเหมือนนั่งอยู่ในทะเลทรายคนเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ